สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชสมภพ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2434 เป็นสมเด็จพระบรมราชชนกของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ผู้ทรงคุณอันประเสริฐถึงสองพระองค์ คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สมเด็จพระบรมราชชนกทรงตระหนักว่าการสาธารณสุขมีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ และการสาธารณสุขจะได้ผลดีก็ต้องมีแพทย์ที่มีคุณภาพสูง และมีการศึกษาที่เหมาะสม จึงเสด็จพระราชดำเนินไปศึกษาวิชาการสาธารณสุขและทางด้านการแพทย์ณมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาทรงได้รับประกาศนียบัตรวิชาสาธารณสุขเมื่อปีพุทธศักราช 2464 และปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยม เมื่อพุทธศักราช 2471 ในระหว่างที่ทรงศึกษาณสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระบรมราชชนกทรงเป็นห่วงกิจการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศตลอดเวลา พระองค์ทรงมุ่งมั่น ทุ่มเทกำลังพระวรกาย และพระสติปัญญา และพระราชทรัพย์จำนวนมาก ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของไทย ด้วยความร่วมมือจากมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ ส่งอาจารย์จากต่างประเทศมาช่วยสอน พระองค์ทรงอุดหนุนการจัดสร้างอาคารผู้ป่วยในโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานทุนนักเรียนไทยไปศึกษาทางด้านการแพทย์ การพยาบาล และการสาธารณสุขเป็นจำนวนมาก ทรงปรับปรุงหลักสูตรการแพทย์ให้ทันสมัย ทัดเทียมนานาอารยประเทศ อันเป็นรากฐานมั่นคงต่อการแพทย์ และการสาธารณสุขของไทยต่อเนื่องมา พุทธศักราช 2560 เป็นโอกาสครบ 125 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และครบ 25 ปี รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระบรมราชชนก ผู้ทรงบำเพ็ญประโยชน์เป็นคุณูปการอันใหญ่หลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ทรงวางรากฐานด้านการแพทย์ และการสาธารณสุขของไทย ให้เจริญรุ่งเรือง ทัดเทียมนานาอารยประเทศ จนทรงพระสมัญญานามว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน และการสาธารณสุขของไทย เป็นการสนองพระกรุณาธิคุณ และธำรงไว้ซึ่งพระเกียรติยศให้ปรากฏยืนยงในแผ่นดินไทย ทั้งเผยแพร่พระเกียรติยศและพระราชกรณียกิจให้เป็นที่ประจักษ์สืบไป